ลาร้านทองเนี่ย เวลาเขาตรวจเช็คกันเขาก็ไม่ได้มาหลอมแบบนี้นะฮะเขาจะตรวจเช็คแค่การเป่าไฟเขาเป่าไฟดูอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่ะอันนี้เป็นความรู้เป็นทริคไปเลยนะคลิปนี้ เขาก็จะเป่าให้แดงครับ เพื่อที่จะดูว่าสร้อยเส้นนั้นอ่ะ หนึ่งเป็นทองไหมถ้าเป็นทอง 96.5 นะฮะเวลาแดงแล้วเป็นสีแดงอ่ะมันจะกลับมาเป็นสีเดิมก็คือสีทองอันสดใส ถ้าจะมีจุดดำมีได้นะฮะอันนั้นเขาเรียกว่าจุดที่เป็นน้ำประสาน เดี๋ยวผมจะเป่าให้แดงเกือบทั่วทุกเส้นนะอันนี้คุณเห็นไหมว่าแดงแล้วนะ ยังไม่ละลายนะฮะไม่จำเป็นต้องเป่าให้ละลายนะสำหรับโรงรับจำนำหรือว่าร้านทองที่ต้องการซื้อเป็นเส้นแบบนี้นะฮะเขาเป่าแบบนี้เลย แล้วก็จะปล่อยให้เย็นหรือว่าจะแช่น้ำได้เลยเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมแช่น้ำให้ดู อันนี้เย็นแล้วนะ สีที่กลับมาจะเป็นงี้ฮะ มันจะเป็นสีทองสีเดิม แต่คุณจะเห็นจุดดำๆไหมเนี่ยจุดดำๆจุดดำๆ1จุด2จุดก็คือมันมีทุกจุดทุกข้อแหละฮะ1จุด2จุด3เนี่ยทุกข้อ อันเนี้ยเป็นทอง 96.5 นะก็คือถึงถ้ามุดทองที่ต่ำกว่า 93% เนี่ย มันจะดำหมองไปแล้วจะไม่กลับมาเป็นสีเดิมแต่จุดน้ำประสานเนี่ยก็คือจุดที่เป็นรอยเชื่อมของน้ำประสานเนี่ยจุดเนี้ยมีผลที่ทำให้ทองจาก 96.5 ลงมาเหลือ 94 93 ก็เป็นได้นะฮะปกติสร้อย1เส้นนะฮะที่เป็น 96.5% นะเขาก็จะมีกำหนดจากสมาคมนะฮะว่าหลอมแล้วต้องไม่ต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้อ่ะปกติสร้อยอย่างเงี้ยน้ำหนัก3บาทหลอมแล้วนะไม่ควรจะต่ำกว่า 93% นะฮะถ้าเป็นแหวน1วงเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 95 ด้วยซ้ำนะเพราะแหวน1วงอ่ะมันจะไม่มีจุดเชื่อมเลยแต่สร้อยพวกนี้มันมีจุดเชื่อมทุกตัวเขาเลยอนุโลมให้ว่าต้องไม่ต่ำกว่า 93% ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องหลอมกันแล้วก็มาเช็คกันดูนะฮะ